ช่วยกันโหวตให้ลูกชายไรอันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับคุณผู้ชมและสุดท้ายผลจะออกมาอย่างไรก็ตามวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับและสุดท้ายนะครับผลจะออกมามีรายชื่อลูกชายได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนหรือไม่แต่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ช่วยกันสนับสนุนให้ลูกชายไรอันเป็นขวัญใจมหาชนและวันนี้ก็คือวันที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ทราบผลแล้วและจะมีข้อความจากคุณแม่ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายไรอันอีกครั้งใจความมีดังนี้นะครับผลจะออกมาอย่างไรก็ไม่เป็นไรแค่ได้มีรายชื่อเข้าชิงก็ถือว่าดีมากๆแล้วขอบคุณพลังความรักจากแม่แม่ขอบคุณครอบครัวใหญ่ของไรอันขอบคุณลมใต้ปีกขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตขอบคุณที่รักและเมตตาไรอันอยู่เป็นครอบครัวใหญ่แบบนี้ตลอดไปนะคะและนี่ก็คือข้อความจากคุณแม่ได้โพสต์ล่าสุดนะครับและอย่างไรก็ตามผลคะแนนโหวตในวันนี้จะออกมาอย่างไรแต่พลังความรักที่ เอฟ ซี แฟนคลับมอบให้ลูกชายไรอันมันคือพลังความรักอันยิ่งใหญ่คือพลังความรักจากครอบครัวใหญ่ของลูกชายไรอันอย่างแท้จริงนะครับและยังคงรักลูกชายไรอันแบบนี้ตลอดไปนะครับและคุณผู้ชมสามารถติดตามการประกาศผลรางวัลใน Nine Entertain Award ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ในช่องทางนี้ได้เลยนะครับว่าศิลปินท่านใดจะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวันติดตามได้ที่ NSP หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ